แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องนับวันตั้งตารอ อกหวานหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่อ อายเพื่อนอายแม่อายพ่อ ว่ากลัวจะรอเกอมันสายบัว น้องอายเข้านะ คนชักนินทากันทั่วชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่นักหนา จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ
สาวใต้ตัวน้อยของอาเอาล่ะครับตอนนี้ต้องมาฟังคอมเมนต์กันก่อนนะลูกนะคอมเมนต์ครับ
กอไผ่เป็นหวัดปะลูก เป็นหวัดใช่ไหม
เป็นค่ะ
นั่นไงเสียงขึ้นจมูกมาก
เพราะว่าเสียงเสียงขึ้นจมูกแล้วก็เสียงเนี่ยมันมันเหมือนหวัดลงคอฮะแล้วมันก็จะ
เออ
control ไม่ได้เสียงมันจะมีการสั่นๆอยู่ในตอนนี้
เนาะ ช่วงนี้อากาศมันไม่ดีนะเด็กจะไม่สบายกันเยอะมากเลยนะ
อืม
จะบอกเลยว่าถ้าเด็กไม่เคยเต้นไม่เคยแสดงออกในเรื่องลีลาท่าทางเนี่ยอาจจะพะวงท่าเต้นบ้างอยากจะเต้นให้สนุกแต่บางครั้งมันทำให้เราแบบ
จ้ะ
control เสียงไม่อยู่สมาธิในใน
มันเออมันมันกลายเป็นอ่าสมาธิมันไปจดจ่ออยู่ที่เรื่องเต้นเรื่องมันพะวงไปหมดไงลูก
อืม
มันเลยให้ทำทำให้การร้องไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
เวลาร้องเพลง อย่าอย่าอย่าก้มมองพื้น
อืม
กอไผ่จะก้มมองพื้นตลอดเวลาเลยลูกตั้งแต่ต้นเพลงยันจบเพลงเลยการร้องเพลงมันคือการการสื่อสารนะคะลูกจ๋าเพราะฉะนั้นเราต้องมองตากันเข้าใจไหมคะ
สื่อสาร
เข้าใจค่ะ
เออนะ
อันนี้เข้าใจได้เพราะว่าเขาเขาครั้งแรกแล้วก็ยังมีการประมาทตื่นคนอยู่
เขาครั้งแรก เออ